เกิดอะไรขึ้นครับ FC ครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ <coughs> เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อดำแจ๊ะนะครับ จะประกาศยุติขายของทางออนไลน์ ผมกะแล้วครับ เป็นไงครับ ก็บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับร้อยเอ็ด ก็พูดแล้วเตือนแล้วว่าอย่าเล่นกับระบบ ทำไมไม่ฟังนะครับ ทำไมดื้อล่ะ ก็พูดแล้วบอกแล้วว่าอย่าทำ อย่าไปท้าทาย <coughs> ล่าสุดนี้ครับดำแจ๊ะนะครับ จะประกาศนะครับ ก็ถ้าย้ายไปอยู่บ้านใหม่แล้วนะครับ จะยุติการขายของออนไลน์นะครับ เนื่องจากนะครับราขายไม่ได้ ก็จะมาเปิดตัวธุรกิจใหม่ ก็กำลังจะหาธุรกิจอยู่นะ ฟังให้ดีๆนะแจ๊ะดำแจ๊ะเธอฟังให้ดีๆนะ การที่เธอออกมาพูดจะทำนู่นทำนี่เนี่ยนะมันต้องใช้เงินตัวเอง อย่ามาพูดเพื่อเรียกร้องให้แม่ๆโอนตังค์ให้ จะเปิดคาเฟ่บ้าง จะขายหมูแดดเดียวบ้าง จะเปิดอะไรบ้าง ทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจปะไม่ใช่ไปพูดเพื่อเอาความสงสารเพื่อให้แม่ๆโอนตังค์ให้ อันเนี้ยเรามองออกครับ อันเนี้ยเราพอมองออกว่านางกำลังจะพูดอ้อมๆให้แม่ๆเนี่ยโอนตังค์ให้ ให้แม่ๆช่วย เรามองรู้ไม่ใช่เรามองไม่รู้นะครับ คือวันเนี้ยคือเรามองว่าผู้หญิงคนเนี้ยนะครับ ฉลาดพูด เป็นผู้หญิงที่ฉลาดพูดมากๆเป็นคนที่พูดใช้หลักการในการพูดอ้อมล้อม เก่งๆนะครับ อ้อมล้อมเพื่อให้ FC เนี่ยโอนให้หลังบ้านนะครับ เหมือนที่บ้านแกเหมือนที่บ้านนางอะบ้านนางนางก็ยังไงอะให้แม่ๆโอนตังค์ให้ สร้างนู่นสร้างนี่นี่เหมือนกันครับ จะเปิดตัวธุรกิจใหม่จะเลิกขายออนไลน์ประกาศแล้วว่าจะเลิกขายออนไลน์เบื่อมึงไม่เบื่อได้ไงมึงขายสู้ร้อยเอ็ดไม่ได้ มึงขายราคาแพง FC เขาไปซื้อร้อยเอ็ดมาแล้ว ตอนนี้รู้แล้วครับว่าหากินกับ FC ไม่ได้แล้ว เพราะว่าอะไรครับ FC อ่ะเขาตาสว่างขึ้นเยอะ มึงขายของทีมเอากำไรแบบโอ้โหท่วมเลยร้อยเอ็ดเอากำไร30-40แต่มึงเอากำไรที100 ฝ่า คนก็ไม่ซื้อของมึงสิท้อใช่ไหมล่ะนี่ปากดีของแม่มึง แม่มึงอะแม่นอกซ้ายมึงปากดีไง วันนี้เป็นไงล่ะฮะวันนี้เป็นไงกูถามหน่อยฝากไว้ให้คิดพิจารณาวันนี้เป็นไงนะครับ เพราะฉะนั้นนะฝากไว้ให้คิดด้วยก่อนที่มึงจะอะไรมึงครอบครัวไปเตือนแม่มึงแม่มึงแบบอียานอ่ะเป็นคนไปท้าร้อยเอ็ดไงมาบูลลี่สินค้ากูมาบูลลี่กระเป๋ากูไงสุดท้ายเป็นไงสุดท้ายเป็นไงกูถามหน่อย <coughs> สุดท้ายร้อยเอ็ดเอาของมาขายของเหมือนมึงเลย ทุกอย่างเลย เป็นไงครับมึงก็ขายของไม่ได้เวลาขายของไม่ได้ก็ทำตัวน่าสงสารประกาศจะยุติขายของออนไลน์ไอ้พวก FC ครับคอมเมนต์เยอะๆมึงไม่ช่วยซื้อล่ะ ไม่ช่วยซื้อล่ะพวก FC ที่เย้ยวเย้ยวเย้ยวไม่ช่วยมันซื้อล่ะช่วยมันซื้อสิ จริงป่ะ นะครับพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยคิดว่า มึงจะคิดว่าพวกมึงต้องถูกทุกข้อ พวกมึงทำอะไรเนี่ย ไม่ว่าหรอก มึงจะเปิดโครงการใหม่มึงจะเปิดไอ้ร้านกาแฟคาเฟ่อะไรมึงทำไปเถอะ ถ้าเป็นเงินของตัวเองอะนะครับไปทำไปเถอะไม่เคยว่าหรอก นะครับ แต่อย่าไปนั่งขอทาน นี่เตรียมตัวขอทานอีกแล้ว นะ เตรียมตัวขอทานอีกแล้วก็คือแบบเตรียมตัวขอทานเพื่อ อะไรสิครับเพื่อ ให้แม่โอนตัง ช่วย สั่งนู่นสั่งนี่จะขายหมูแดดเดียวจะขายกาแฟหน้าบ้าน มึงทำไปเถอะ นะ FC โง่ FC ยังโง่โอนให้อยู่เรื่องของ FC มึงกูไม่ว่าหรอก ใช่ปะFC จะโง่ FC จะอะไรก็แล้วแต่พวกมึง ยังจะไปโอนให้กับมึงก็แล้วแต่ FC ที่กินหญ้าอยู่แล้วกัน นะคนเรานะครับ มันต้องหาทำอะไรด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง นะครับจริงป่ะ เฮ้ยเหนื่อยใจครับนี่แหละ กรรม นะครับกรรมที่ไปทำไว้คนอื่นเขานี่คือกรรม ที่ไปทำให้คนอื่นเขานะครับนะ ไม่ต้องอะไรมากครับกรรมไม่ต้องไปรอชาติหน้าสิครับดูนี่นะครับ คนเราเนี่ยสิครับมันทำดีมันก็ได้ดี นะครับมันทำไม่ดีก็ต้องตามนั้น ต้องไปคิดอะไรมากมายแม้ FC นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นพวกเรารู้กันดีครับ นะพวกเรารู้กันดีว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้คิดด้วยนะดำแจ๊ะ นะครับ หยุดทำพฤติกรรม ขอทาน และหยุดทำเรื่องผิดกฎหมายซะ อะไรที่รู้ผิดกฎหมายอย่าไปทำอีก ถ้ามึงทำอีกมึงเจอแค่โคงแล้วก็บอกเลยว่า ออกมาแช่งแล้วครับออกมาแช่งแค่โคงแล้ว ว่าเมื่อไรแค่โคง นะครับ จะตุยๆอีกทีนึง ตอนนี้ออกมาแช่งนะครับ <coughs> ออกมาแช่งแค่โคงว่าเมื่อไรจะตุยๆอีกทีนึง นะ คือตอนเนี้ย ใครวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เอกสารอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยเอกสารอะไรมาวะเนี่ย เฮ้ย เอกสารหลุดมา นะครับ
นะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้คิดด้วยนะครับนะ คนอ่ะ มันทำดีมันก็ได้ดีนะครับ คนน่ะมันทำไม่ดีมันก็ต้องตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นครับไม่ต้องไปอะไรเยอะครับนะ มึงขายของไม่ได้เพราะตัวมึงเอง มึงไปเลือกอีบาน มึงไม่เลือกผู้ช่วยจอร์จ จริงไหมครับ มึงขายของเนี่ย มึงรู้ว่าเพื่อนคนไหนที่ดีเราควรที่จะเก็บรักษาเขาไว้นะ ไม่ใช่ไปสร้างวีรกรรมตำบอนไปพูดนินทาเพื่อน มึงนินทาแม้กระทั่งเพื่อนเลย ไปพูดให้เพื่อนดูเหี้ย แล้วมึงดูดีอ่ะ มันไม่ใช่อีดำนะครับ ย้ำนะครับนะ นิทานครับนิทาน เพราะฉะนั้น วันเนี้ยที่มันไม่เหลือใครที่ FC ถอย เพราะอีบาน คนไม่มาซื้อของเพราะอีบาน เห็นหรือยังอ่ะ เออ นี่คือฟาร์มที่มึงอ่ะพัง กูบอกไว้ให้ นี่คือสิ่งที่มึงทำผิดพลาดครั้งนี้ใหญ่นะครับ อย่างพี่มงพี่แหม่มอะไรพวกเนี้ย พี่หวานจงหวานใจเงี้ย โอ้โห FC มีตังค์ทั้งนั้น พวกมึงกับพี่ลงพี่รอนอย่างเงี้ย มึงกับ โอ้ย ตายชีวิตนะครับ อ่ะ โอเคนะครับนะ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับนะ โอเคครับ นิทานครับ